สวัสดีครับพี่น้องบ่าวนิคมครับ มื้อนี้ ตามื้อเอื้อนแต่เช้าเลย อืม สีเข่าว่าซั่น รถสีมาแต่เช้าเลยครับ รถสี เพิ่งจะมาถึง โอ้ล่ะอยู่ทาง เถียงตาพุ่นล่ะ จองแต่เมื่อวานนี่ รถสี เราก็มาฮอด มื้อนี้ <laughs> เจ้าก็สิงานหลายติอืม ไปพี่น้องไปสีข้าวนำกัน นี่แหละครับ เที่ยวแรกเลยพี่น้อง บ่ทันมีคนงานหรอกครับ ไปแม่กุด จัดการเลย จัดการเลย เอ้ยพวกเราสาวๆ นี่ สาวๆด้วยครับเนี่ย ถ้าสีเขาได้สาวๆเลย สีเขาละสีเขาสีเขา <laughs> โอ้พนักงานหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด พนักงานมีแปดครับ โอ้มันก็บ่มีเพียงหรอกเขาเนี่ย มีแต่หมากตัวเนี่ย ดีไปแล้วเครื่องนึงแล้ว นะ อ้า เออว้า สาวๆกับทำงานดีขึ้นกันครับ <laughs> ก็ กลางทุ่งกลางนาเลยพี่น้อง ได้ประมาณเท่าไหร่แล้วตา ประมาณสามสิบไป สองสี่หกแปดสิบ สิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบแล้ว ยี่สิบแล้วครับ พอได้เครื่องแล้วครับ ยี่สิบถุงแล้ว โอ้ยัดเดียวบ่ได้ตัวนี้ ค่อยยัดค่อยยัด นั่นน่ะว้า ไปแล้วไปแล้ว อันนี้ข้าวเหนียวครับเนี่ย อันนั้นข้าวเจ้า มีทั้งข้าวเจ้ามีทั้งข้าวเหนียว ยี่สิบกว่าถุงแล้ว <laughs> อ่า นั่น โอ้ยสาวๆโยนเขาครับผม อ่า เออ เอ้มันหนักแท้ อ่ะพักเครื่องแล้วพี่น้อง
เป็นยังไง แล้วชอบเมียแล้วเถาเอ้ย
ครึ่งแรกครึ่งแรก
เมียก่อนเมียก่อนฟังโยก่อน
หนึ่งสองสาม ประมาณสามสิบถุงแล้ว อืม
เจ้านี่เท่าไหร่เนาะพระเจ้า คิดว่าว่า
ตอกหลายเป็นไหนเอา เขาเจ้านี่ตอกหลายเป็นไหนหัวหน้า
ถามไปเลิศเด้อ วัดจักร้อยวะ สี่ร้อยห้าร้อยวะ ตอก
ห้าร้อยก็สิเศร้าอยู่
เนาะ
สามสิบกว่า
อันนี้เลยอันนี้เลย
บ่ถึงถ้าห้าร้อยบ่ถึง
ห้าร้อยบ่ถึง
ยี่สิบห้าลง
อืม
เฮ้ยก็
อืม
กันที่จอรถจอ
อืม
ว่าลงสี่คนเดียว
บ่เป็นพอจะไข่เนาะ
อืม
ขึ้นแล้วก็บ่เป็นคนสาย
เดี๋ยวมื้อนี้ก็สนใจดอกเขาไปเห็น เพิ่นไปสีโลวัดเดี๋ยวเพิ่นก็แม่
เดี๋ยวก็เห็นสิ
อ่ะพักพัก
แล้วมีสามสิบรวมรวมเขาเจ้าเนาะ
มีถุงสำรองมีอยู่ ตาถุงสำรองติเนี่ย มันบ่ ถุงสำรองบ่
แม่น
โอ้เป็นจังหวะถุงสำรอง
อ่าคาดว่าอาจสิบ่พอซั่นว่า
จังได๋มันสิได้หลายปานนอน
เขาเจ้า จักจักจักฟอน
มือดอกของนี่มันมันมีโผล่ใส่บ่
บ่เขาเจ้ากัน ตอบคนเท่าไหร่
สามร้อย
สามร้อย อืม แต่ว่ามันก็เป็นห่วงดีอยู่ สามร้อย สามร้อยเกียรติเออยู่
เขาอยู่ใช้น้ำกินเลย
น้ำกิน
ไปเอาไปไว้ใช้ขนมมัน
เอา แล้วล่ะน้ำกิน ตั้งไว้ใส่ละ ตา ตาน้ำน้ำแก่เพิ่นเด้ น้ำกิน น้ำแก่เพิ่นน่ะ
เอาน้ำกิน
อยู่ไสล่ะ
นั่นได้ตั้งอยู่รออีโม่อยู่หั่นไหม
โอ้พี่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  แน่แก่เพิ่น ว่ามันขวดน้ำปลาได้มั้ย
นี่ผู้เอาเราบ่เพียง
ข่อยบอกแล้วว่าจะไปตั้งไหนตั้งเนาะ
บ่
ได้แล้ว
ฮะ
เกีย
นักแก่นักแก่
ไหนเราต่อยเรา
ปะ อย่าเลี้ยงเด้อว่าท่านว่าผู้จัดการว่า
ครับครับ
อีกหลายงานอยู่ว่าท่านว่า จะหนีหาเที่ยงคืนนี่พูดแล้ว
โอ้เที่ยงขึ้นแล้ว
<laughs>
มันสิฮอดสี่สิบสอง
เออ เพื่ออาจสิสอดแจ้งว่าท่านป้าว่า
ได้เลย
นอนเฝ้า อ่าลั่น
นอกจากเที่ยง
กอกเพียง <laughs>
เที่ยงก็จะไหน
เอาบอกเพิ่นเอาเงินต่อว่าเพิ่นไปไปจ่ายดอกได้พุ่นเหรอ เพิ่นว่าดอก
ตัวละพี่น้อง เด็กเด็กเครื่องล้านแล้ว ได้สามสิบกว่าถุงแล้ว อืม เดี๋ยวเขาเนี่ย เขาเจ้าอยู่ หลายเติบ เฮ้ยพอได้กินอยู่ได้ยัย อืม
มันไป
มีแต่หัวใหญ่ๆ
มันไปหุ้มมากเลย
เฮ้ยสาเนี่ย
ตอนใดวะ
ไปงุ้มตอนที่ตาเข้าบ้านแล้วนะ
น้ำบ่เลิกเด้
บ่ แต่ว่าบ่องลุงลุงอ่ะบ่ทันได้งุ้มเด้งุ้มแต่บ่องข้าง คอนโดนั่น
อย่าต้มเลยยาย
อืม
ต้มแล้วจิ้มหัวอ่อมน่ะ
แม่น พูดน่ะ
พอแล้วอ้อมมัดมันเปียกมันหรอ
บ่แม่นมันบ่มันขังบ่ดี
ถังบ่ดีเนี่ยถังใส่นี่ล่ะเนี่ย
จ้า อืม
หาถังโอ้มันถังคือบ่มีเนาะซั่นดอก
มันน้ำน้ำมันน้อยแล้วมันบ่ล้างออกจั่งซี้จั่งขังหั้นนะมันกินขี้ตมมันคือเก่าเดะ
อืม แม่นแม่น อ
มันืกินที่มันคายออกมามันก็กินมันคือ
ม อ่า อ่ามันต้องขังน้ำหลายๆว่าซั่นยายว่า
ล้างดีดีแล้วจั่งค่อย อั่น
อืม
ขังจั่งซี้มันจั่ง
งมลองเบิ่งซื่อๆดอกพยายามคอนโดมันบ่ถือกันแล้วอืม
บ่พอยังเหรอ
เลยใส่บักหอยซั่นตัว
หอยจูบแหมมันตัวใหญ่
หอยจูบ โอ
พูด้ไหม
ยายเอามาปล่อยแหม
อืม
เออ
อือมันใหญ่
อืม
นี่ตัวน้อยใหญ่อีหลีเด้ครับยายเอามาปล่อยหอยอยู่ห้วยนะ
อืม
จั่งซี้น่ะ
หอยอยู่ห้วย
แม่น
คันแม่นขังดีดีอ่อมนี่โอ๊ย
อยู่เคียนน่ะ
โอ้หอยหอยหอยเดีย
แซ่บ
แม่นห
มันหัวใหญ่เนาะ
อยเดียวอ่าแม่นอยู่ห้วย
อืม
อืม
เดียวยายเอามาเทลง
เอาเทลงสาธรรมชาติดิบ่
แม่นแต่กี้เอามาปล่อยหั้นล่ะนั่นน่ะ
โอ้ อืมอืมอืม โอเคนะ
แสดงว่าพิธีถอดปลั๊กข้างในนี่ยายเครื่องคือบ่ทำบ่อยู่
เอาไม่ได้กินอีกบ่เนี่ย
อันนี้ข่อยข่อยได้ออม
บ่
พ่อบ่
ซื้อมาเสริมอีกบ่ สาวๆ กินทอดไข่ติ โอ้มันนี่ยังหน่อย มันสุกให้มันดิบนี่ มันนี่ยัง
สุกไปหั่นบ่ บ่
มันนี่ยังเนี่ย
จักมันอิหยัง
มันเห็บหมา
โอ้
<laughs> เอ๊ะนี่ยังวะ เบิดแล้วพี่น้องข้าวเหนียว ครับตอนสุดท้ายแล้ว ข้าวเหนียว ร้อยแล้วครับพี่น้องไปแล้วพุ่น ก็จะไปร้านใดอีกบ่ อืม เรียบร้อย พูดอ่ะ โอ้ หลายถุงอยู่ หลายก็ปีกไก่อยู่ดอกพี่น้อง กินม่อมปีอยู่เต้อืม เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยสีเขา ปีนี้ ก็ได้กิน อืม พวกนั้น กองเฟี้ยงกะ เอาไว้ถ้าปกผัก อืม ประโยชน์หลายอย่างพูด เขาเฮีย ให้ไก่อืม ไปกินข้าวกินน้ำมาเนี่ยพี่น้องอ่าสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงสำนี้แหละครับสวัสดีครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์บ่าว นิคมด้วยนะครับ บ๊ายบาย